อ่าครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับตอนนี้ก็เช้าวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนสองห้าหกแปดนะผมวันนี้ก็ เอาลูกปลาสลิดขึ้นเรียบร้อยแล้วกำลังขึ้นนะครับผู้ชมเลยนะ นะ เมื่อคืนนี้ประมาณตีสี่ฝนตกลงมาเยอะครับผมเยอะมากเลยนะผม นะ ก็ท่อผมก็เอาเครื่องมาใส่เกียร์เรียบร้อยนะผม เดี๋ยวปีหน้านะครับผม ผมเอาเครื่องวินสามตัวนี้ตอนร้อยยี่แล้วใส่กับตัวนี้นะผมวิปลาใหญ่นะผม ผมดูแล้วมันรอบมาได้เหมือนกันรอบมาได้ เยอะกว่าตัววินสี่นะผมเนี่ยนะ เครื่องร้อยยี่ที่ผมใช้ใช้วิท่อตัวตัวนี้นะผม รหัสตัวที่ผม ใช้วิทปลาสลิดเมื่อตอนนั้นเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะผมเนี่ยนะ นี่ข้อดีของรหัสคือมันค่อนข้างที่จะกินน้ำเยอะ น้ำมันวิ่งขึ้นมาเยอะกว่าท่อนะท่อเป็นทรงกลมนะผม แต่รหัสเป็นทรง สี่เหลี่ยมมันก็เลยเยอะนะผมเนี่ยนะท่านผู้ชม <coughs> ก็ลูกปลาสลิดเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะนี่นะ นะ เป็นช่วงๆนะ ในลูกปลาสลิดนะผมเยอะเลยนะผม นี่นะ ปีปกติวิทยาผมยังหาในบ่อขังในนี้นะผมต้องว่าลูกปลาสลิดผมขังในในคลองนะผม เพราะมันใช้น้ำ นะผมเนี่ยนะ วนยาวไปถึงนู่นเลยนะผม นะ ปกตินะผมผมมาถ่ายคลิป แนวนี้นะผม วิทยาจะมีรหัสสองตัวคู่กันตั้งคู่กันนะนะ ตั้งคู่กันในฝั่งนู้นนะผม นี่นะผม ก็จบอันนี้ก็ ผมได้เก็บรหัสแล้วนะรหัสตอนนี้เก็บเข้าที่ ทางนู้นนะผม ส่วนสองรางนี้ก็เก็บเหมือนกันนะผม พอจบวิทย์ปลาเสร็จปุ๊บผมก็ทำการวินน้ำเข้าเลยนะครับผม วินน้ำเข้าเอาท่อตัวนั้นตัวละเจ็ด ที่อยู่หลังบ้านคู่กับท่อเครื่องร้อยยี่หน้าวินสี่วิเข้าเหมือนเดิมนะผม ผมจะบอกนะว่าวิลูปลาสลิดไม่เหมือนเวทปลาใหญ่ปลาใหญ่มันจะเป็นแค่ แบบนี้นะผมหันที่ฝั่งหนึ่งนะ ยาวไปลงนู่นเลยนะผม ปลาใหญ่มันจะต้องเร่ง มามาเปิดน้ำ สามวันเปิดน้ำวันวันหนึ่ง วันที่สองติดรหัส เลยนะผมเพราะว่าแม่ค้าเขาต้องซื้อปลานะผม เนี่ยนะ แถว อ่าภาคภาคเหนือไม่มีแบบนี้นะผม ภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ มีแต่ภาคกลางนะผม ตอนนี้นะผม จังหวัดสมุทรสาคร เป็นแหล่งเลี้ยงปลาสลิดที่เยอะที่สุด ในประเทศในประเทศไทยนะครับผม เมื่อก่อนนะผมเป็นสมุทรปราการนะผม เมื่อก่อนเนี่ยสมุทรสาครเลี้ยงปลานิลนะผมและปลาและบางบ่อและสมุทรปราการเลี้ยงปลาสลิดนะผม บางบ่อบางบ่อนะผม แต่ไม่รู้ว่าท่าไหนนะผม ก็กลายเป็นว่าสมุทรสาครเลี้ยงปลาสลิดสมุทรปราการเลี้ยงปลาใหญ่เลี้ยงปลานิลนะผม เห็นนะ ก่อนจบคลิปนี้ผมจะบอกราคารหัสให้ฟังนะผม รหัสแบบนี้นะผมยาวรหัสใบ ทีนี้มันมันใบแปดนะผมแต่ว่าผมใส่ใบเก้านะผม ขนาดความยาวก็สามว่าสองเมตรนะผมราคา ตอนนี้นะผม รางละห้าหมื่นกว่าบาทนะผมห้าหมื่นนะ เนี่ยนะ เมื่อก่อนแค่สองหมื่นกว่าบาทเมื่อก่อนแค่สองหมื่นกว่าบาทเองนะเมื่อก่อนนะท่านผู้ชมเนี่ยนะ แล้วก็เกียร์ ประมาณ เมื่อก่อน ห้าพันนะผมเกียร์ตอนนี้ไม่รวมไม่มีแท่นนะผม เกียร์เปล่านะผม ห้าพันกว่าบาทนะผม ส่วนเครื่องแล้วเครื่องยันมา ร้อยยี่สิบ DIY เครื่องเป็นสองแรงม้านะผม จบนี้ ผมไว้พูดหลายคลิปนะไม่มีเครดิตนะผมนี้นะร้อยยี่นะผมเนี่ยนะ ตอนนี้มันมันจะมีแต่ของอ่าอินโดนีเซียเป็น หน้า ทรานส์ฟอร์เมอร์นะผม ราคาตอนนี้ก็ มือสองสภาพแบบนี้ ห้าหมื่น ห้าหมื่นสองนะผม ไม่มีเหตุแล้วนะตอนนี้นะผมเนี่ยนะท่านผู้ชมเนี่ยนะ เนี่ยนะ ร้อยยี่ DIY นะผมเนี่ยนะ ต้นน้ำเครื่องนี่ทนมากเลยนะ ผมวิทย์ผมวิทย์ผมวิทย์น้ำเนี่ยแต่วันเสาร์ พักบ้างนะผม ไม่มีอาการในเครื่องนะเครื่องปกติทุกอย่างนะผม อ๋อแล้วก็สายพาน สายพานเบอร์แปดห้า ถ้าเกิดมันจะไม่ใช่โลโก้ เส้นสามเส้นสามร้อยนะครับต้องมาจากสามร้อยห้าสิบนะครับผม เบอร์แปดห้านะทุกท่านสายพาน นี่นะ อ่ะก็โอเคนะครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงเช่นกันฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องลูกหนู Channel ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ